สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่คนรักสุผู้สุคนสบายดีพี่น้องฝั่งลาวครับช่างอ้อม Official ครับ พอกันช่วงสายๆของ วันที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีการ เอาแหนงแตงโมครับหลังจากคลิปที่แล้วตัดยอดใหญ่ออกแล้วครับ ตัดยอดแตงโมออกแล้ว ทีนี้คลิปนี้สิพาพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีเรียกนะครับงาหรือว่าแหนงแตงโมครับที่สิเอาไว้ให้มันออกลูกพี่น้อง นะครับหนึ่งต้นจะเอาไว้สองลูกว่าสองแหนงครับพี่น้อง สองแหนงนะครับคือสิเอาไว้สองแหนง แหนงละหนึ่งลูกนะครับแตงโมหนึ่งต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง วิธีการ เลือกแหนงหรือว่าตัดแหนงครับ ให้มันอยู่จังใดนะครับเพื่อจะให้ออกลูกนะครับ เลือกจังใดครับว่าแหนงไหน ยอดใดนะครับสิเอาไว้ วิธีการเลือกเลือกแบบใดครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องเดี๋ยว สิพาพี่น้องลงไปเบิ่งนะครับวิธีการ คัดแหนงนะครับ คัดแหนงหรือคัดยอด คัดงานี่แหละพี่น้อง เอาไว้สองงาสองแหนงต่อ ต่อต้นนะครับของแตงโมนะครับแล้วก็แต่ละ ต้นก็จะมีสอง แหนงสองยอด นะครับยอดละหนึ่งลูกเท่านั้นพี่น้องคือต้นหนึ่งก็จะได้สองลูกนะครับแตงโมเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งวิธีการ เลือกแหนงนะครับเอาแหนงแบบใดไว้เอา ควรตัดแหนงแบบไหนออกนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องไป ไป ไปครับพี่น้องลงแปลงแตงโมครับขับซาเล้งไว้ครับ ลงไหหน้าเลยพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปดูวิธีการกันครับพี่น้องมือนี้ อ่า อดอ่าไปเดี๋ยวไปลุยกันพี่น้องมาแล้วพี่น้องหอดแปลงแตงโมแล้วพ่อบัสสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มื้อนี้เฮามาขัดแหนงเนาะ
อ่ามื้อนี้เขาก็จะมาคัดแหนงที่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้นี่ครับเมื่อวานนี้เขาก็มาไว้
เมื่อวานมาขัดไปแล้วครับนี่ครับ
ที่เป็น อันนี้อันนี้มีสองสองเครือสองแหนงเขาก็จงไว้
สองแหนงครับนี่ครับคือเลือก
ครับเลือกไป นี่ก็
ที่แหนง
ทอๆกัน
คัดไปแล้วนี่พี่น้องนี่แหนงน้อยๆอย่างสี่ครับนี่
ตัดทิ้ง
ต้องตัดถิ่มเลยครับให้มันเหลือสองแหนงครับแหนงขึ้นไม่คือตัดครับคือตัดออกเลย
เพราะมันจะออกมาแย่งกัน
นะครับเพราะ บ่ให้มันแย่งอาหารนะครับก็คือจะให้ลำต้นนี่ เอาอาหารไปเลี้ยงสองแหนงนี่ครับ
นี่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 แหนงที่สมบูรณ์เต็มเต็ม
เนี่ย ครับนี่เดี๋ยวมาเบิ้งครับพี่น้อง
ที่สมบูรณ์แล้ว
นี่ นี่คือแหนงที่สมบูรณ์ครับ คือคัดเอาแหนงที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ
ตอละสอง
นี่
สองยอด
นี่ครับตัวต่อละสองยอดพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ยที่มีอยู่สองแหนงเห็นไหมครับหนึ่งแหนงสองแหนงนี่คือต้นหนึ่งครับ
อ่าตอละสองยอด
อันนี้ต้นหนึ่งครับเนี่ยคือเอา
ยอดละหมากอีกต่างหาก
ครับยอดละหมากได้พี่น้องต้นหนึ่งก็จะได้แค่สองหมากพี่น้องเดี๋ยวไปดูวิธีการครับ
ตัดแล้วทีนี้สมบูรณ์ดีแล้ว
อันนี้
มาลองที่ที่
ตัดแล้ว นี่มาดูลองนี่ครับ วิธีการเลือกแหนง
มันยัง ขาดแล้ว อ่าฮะ
นี่
อันนี้
อ่านี่ครับนี่แหนงสมบูรณ์
อันนี้ตัวนี้ตัวนี้ที่มีต้นเดียว ต้นเดียวเขาที่สามารถที่ตัดออกนี่ครับ
เอานี่เลยเอานี่ออกเลย
ตัวนี้บอก เดี๋ยว
นี่สองแหนงนี่สมบูรณ์
ครับตัวนี้
นี่คือตัดออกครับนี่ครับนี่ตัดออกนี่อีกแหนงหนึ่ง
ปึ๊บครับตัดออก ครับ ปึ๊บตัดออกครับ
เอาสองแหนงนี่ดิ
ต้องเสียดายครับจงไว้สอง
นี่ยอดน้อยก็เอาออกได้ครับพี่น้องนี่
คือตัวนี้เป็นต้นหนึ่งครับเป็นต้นหนึ่ง
ครับ นี่
เป็นต้นหนึ่งเขาแหนงน้อยออกมาตัดออกครับ
นี่คือตัดออกพี่น้อง
ครับต้นหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้
นี่ก็ อันนี้สองต้น
ครับ ตัวนี้เป็น
พี่น้องดูการคัดแหนง
ครับตัดนิจำ
ดูแหนงครับแหนงที่สมบูรณ์
แล้วก็ แหนงที่สมบูรณ์ตัดทิ้งไปครับ
นี่ นี่คือแหนงที่สมบูรณ์ครับแหนงอวบๆนี่แหละครับพี่น้อง พอมันเท่าเครือยาวเขาก็มาจัดเครืออีกเทียนึงครับ
ตัวนี้มันยังเล็กอยู่
คือตัดนี่เลย
ครับเขาก็ตัดนี่เพราะว่าแหนงสองแหนงนี่มันออกอยู่แล้วครับ
ครับ นี่ ครับแหนงสองแหนง
ครับออกอยู่แล้วอันนี้
อันนี้คือสมบูรณ์
ตัวนี้เขาต้องเบิ่งมอง กกมันสักก่อนว่าต้นเงาของมันเนี่ยมันมีจังแหนงแล้ว
นี่งาม
มันเข้าไปสาม
ตัดเอาเลยเนี่ย
สามปุ๊บเขาต้องตัดแหนงที่นั่นออกซะก่อน
เอาแหนงนี่ออกแหนงนี่ผสมบูรณ์
แล้วก็ แหนงไหนสมบูรณ์ยอดใหญ่
นี่ยอดใหญ่
ตัวนี้ลำใหญ่เด้พ่ออ้อมนี่ตัวนี้ลำใหญ่ลำใหญ่
ใช่ ใหญ่ไหม
ต้องเอากกไตออกปุ๊บ
ไตออกมันวะอืม
แน่ แล้วก็ดูตัวนี้
อีกหนึ่งต้นเดี๋ยว
ตัวนี้ก็มีสองสาม สาม ปุ๊บนี่ตัวนี้ตัวนี้เล็ก
นี่
ครับเอาตัวเล็กออก
นะนี่ครับพี่น้อง
ครับผมเหลือแต่ตัวใหญ่ฮะ
นี่คือการ
แล้วเขาก็ค่อยมาแต่งใหม่ครับ
เลือกแหนงครับนี่คือการเลือกแหนงพี่น้อง
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ตัวนี้
กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมนำไปเด้อครับเพื่อกำลังใจ
ปุ๊บ ไป ตัวนี้ออกสองทาง ออกสองทางต้องตัดตัวนี้ออก สามสามแหนงใช่ไหมนี่สี่แหนง ครับผมโอเค
ตัดออกให้เหลือสองครับ
เหลือสอง โอเคเอา
นี่ครับวิธีการ
แหนงที่สมบูรณ์
อ่ะไปเด้อพี่น้องเดี๋ยวไปตัดก่อนครับที่นี่
นี่
ตัดก่อนเด้อพี่น้องถ้าพี่น้องมาตัดแล้วบัดนี้ นี่ครับแหนงสมบูรณ์งามๆเห็นป่ะพี่น้องนี่ แหนงแหนงออกมางามครับลำต้นตัดออกแล้วนี่ ผมก็สีเบิ้งว่าต้นนี้มีจักแหนงนะครับ
หลังจากนั้นอีกประมาณ อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งก็สิมาตัดอีกได้ครับพี่น้อง
ตัดอีกตัดอีกตัวใดที่
เพราะว่า
ล้มออกมารบรบกวน
แหนงมันก็สิแตกแหนงคือเก่าครับ
รบกวนแหนงที่จงไว้
ครับแหนงน้อยก็สิออกไว้อีกทีเขาก็ต้องมาตัดอีกครับ
ครับตัดอีก
ครับ
คือช่วงนี้ช่วงเพี้ยน
ต้องมาตัดอีก
เพี้ยนเอาหุ่นเอา เขาเอื้อนว่าเอาหุ่น
เอารุ่นครับ
รุ่น
อืมเอารุ่นแตงโมครับพี่น้อง เนี่ยผมก็จะมาขัดได้พี่น้องเบิ่งว่าต้นนี้มีจักแหนง น้อยค่อยจับออกมาครับ
อันแหนงที่สมบูรณ์
นี่แหนงที่สมบูรณ์
ไว้อ่า
นี่ครับทีนี้เขาก็สิมาตัดยอดน้อยออกบัดเนี่ย นี่ ตัดยอดน้อยออกพี่น้อง
ช่วงนี้เขาก็ใส่ใจมันแน่จักหน่อยเพราะว่าต้องนั่นแน่จักหน่อย
ครับ ไปเล่งเอาหมากแล้วพี่น้องเอาหน่วยแล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมตัดเนี่ยกันปั๊บจังสิมาเรียกครับบัดเนี่ย ต้นนี้มีกี่แหนงสมบูรณ์เราก็ต้องเบิ่งได้พี่น้อง
สมบูรณ์สมบูรณ์
นี่แหนงสมบูรณ์ตัดแหนงสั่นออกทีนี่ ตัดออกแหนงหนึ่งครับพี่น้องเนี่ย ตัดออกเลยบ่ต้องเสียดายพี่น้อง
ตัวนี้
อืม แหนงหน่อยๆขึ้นมาเนี่ยก็ต้องตัดครับพี่น้อง ตัดออกเลย
มาไล่เดียวกัน
นี่แหนงหนึ่งครับพี่น้องตัดออกเนี่ย ต้องตัดออกเลยพี่น้องแหนงหน่อยเนี่ยเพราะว่ามันก็แย่งอาหารครับ จะให้ลำต้นเอาอาหารไป เลี้ยงแค่สองแหนงนี่ครับ
หลังจากพวกที่ ติดอยู่นี่เดี๋ยวมันเล็กมันก็จะค่อยเจริญเติบโตขึ้นมาหลาย
ครับ มันก็ดีขึ้นมาเขาก็ตัดออกเรื่อยครับ
ก็มาเก็บไหม
เนี่ย นะครับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมนำเด้อครับ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปทำคลิปต่อไปเพื่อเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเดี๋ยวไปปลูก
คลิปใดที่นี้เป็นประโยชน์
นะครับ ครับก็อย่าลืมแชร์
ที่พยายาม
นะครับ เรียนรู้
เรียนรู้ ไปน้ำกันไปน้ำกัน
นะครับเอาไปทำตามได้ครับ เรียนรู้ไปด้วยกันประสบการณ์
ประสบการณ์ ประสบการณ์มันไม่จบสิ้น
ครับการปลูกแตงโมมีผู้ได้เก่งหรอกครับพี่น้องคือการต้องศึกษาเอาครับ
อยู่กับประสบการณ์อีกแล้วก็กับการศึกษา
ครับ ครับการศึกษาการ
ปีนี้มันเป็นจังไดปีหน้าเขาเฮ็ดจังไดแก้จังไดมันค่อยสิสมบูรณ์แบบที่
ครับ การปลูกแตงโมแต่ละปีบ่คือกันนะพี่น้องอากาศหนึ่งขึ้นอยู่กับอากาศ สองฝนฟ้า นะครับฝนฟ้าเป็นใจไหมนะครับ
ฟ้าอำนวย
นี่แหละครับนี่
ปีหนาวกะ บ่
หนาวคักกะบอดี
เต็มปานใด
ครับอันนี้พอดีครับบ่หนาวบ่ร้อนพอดีครับ เดี๋ยวผมขอไปตัดก่อนพี่น้อง ขอตัดแหนงกันเด้อครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งอีกเทียนึงครับ พี่น้อง ตัดมาสุดแถวแล้วครับ ตัดมาสุดแถวแล้วพี่น้องเห็นว่า หลายๆเครือ หลายๆเครือมันก็จะเหลือสองเครือครับพี่น้อง ห่อนแดดเดี๋ยวจะไปกินน้ำครับยังมื้อนี้ก็คือว่าให้มันใหญ่ก่อนครับแทงมาจังสิมาเลือกเอาครับ นะครับตอนนี้เหลืออีก หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่แถวครับ เหลือสี่แถว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องเดี๋ยวไปกินน้ำกันนะมาตัดต่อ พี่น้องมาตัดเลือกต่อเห็นป่ะครับ เลือกออกตัดออกแล้วครับนี่ ตัดออกแล้ว นี่เนี่ยมันก็สิแตก มันสิแตกแขนงอีกได้พี่น้อง มันสิแตกแขนงออกเห็นป่ะครับเนี่ย มันสิแตกแขนงออกอีกครับเนี่ยตามคอเนี่ยแตกแขนงก็ต้องมาตัดครับ ตัดจนถึงคอสิบเอ็ดครับนับไปเลยครับสิบเอ็ดใบเป็นคอคอครับสิบเอ็ดใบครับสิบเอ็ดใบขึ้น นะครับนั่นก็คือเอาลูกครับพี่น้อง สิบเอ็ดใบขึ้นคือสิบเอ็ดคอนับเลยครับเครือยาว สิบเอ็ดคอ นะครับพี่น้อง คือเอาลูกไว้ได้เลยครับ หลังจากติดลูกแล้วบ่ต้องไปตัดครับอันนี้ปล่อยเลยครับ นี่นะครับแนวทางการปลูกแตงโมพี่น้องบ่ได้ว่าปลูกแล้วมันสินั่นเลยได้พี่น้อง ต้องมา ดูแลเอาใจใส่มันคือเก่าได้พี่น้อง ต้องรู้ครับว่า เฮาสิเฮ็ดจังไดแตงโมใหญ่ นะครับ มันสิใหญ่สิได้ลูก ใหญ่มีน้ำหนัก นะครับเอาจังใดบ่แม่นว่าปลูกต้นหนึ่งสิเอา สามหมากสี่หมากก็สิบหมาก บ่ได้เลยครับพี่น้องมันสีบ่ใหญ่ลูกสีน้อยครับ ต้นหนึ่งกับสองเครือกับเครือละลูกครับพี่น้อง นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมได้ครับ ตาสัวเรากำลังตัดยอดครับ เรากำลังตัดยอดครับ ตัดยอดของเรา อันนี้ผมก็ที่ไปตัด เลือกเอ แหนงมันก่อนครับตัดเลือกแหนงให้มันแล้วครับ ตัดเลือกแหนงให้มันแล้วพี่น้องแล้วก็สิได้อัปเดตให้พี่น้อง ได้เบิ่งเรื่อยๆครับว่า เป็นจังไดครับ กะแตงโมที่ผมปลูกก็ได้ยี่สิบสี่มื้อแล้วพี่น้อง ยี่สิบสี่วันโอ้งามอยู่พี่น้องปีนี้ ถือว่าปลูกครั้งแรก ก็ถือว่าโอเคครับร้อยเปอร์เซ็นต์ นะการการปลูกแตงโมครั้งแรกนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวไปดูครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องตัดต่อครับ เลือกแหนงที่สวยงาม ตัดอันนี้ก่อนครับ ตัดยอดยาวโพดมือนั่น นี่ต้องมาเลี่ยมออกพี่น้องเอ้ย ตัดยอดออกครับเป็นไกลกัน บกคมแล้ว ตัดยอดแถมันออกยาวกว่านี้ก่อน นี่ก็สีเรียกแหนงครับพี่น้องเนี่ย แหนงในสมบูรณ์พี่น้องมันมีอยู่สามแหนง มีอยู่สามแหนงพี่น้อง หนึ่งสองสาม แหนงในสมบูรณ์ แต่ส่วนมากเรียกแหนงมันไปทางเดียวกันพี่น้องเนี่ย เรียกแหนงไปทางเดียวกันครับ มันจังจัดง่ายครับถ้าเลือก มันไปทางพุ่นมันเวลานั้นมัน เท้าเครือมาแล้วมันอันยากครับถึงยอดงามไปไหนก็ต้องตัดออกเด้อพี่น้องเนี่ย ตัดออกให้เหลือแค่สองครับ ตัดออกให้เหลือแค่สองก็พอ นะครับพี่น้อง ยี่สิบสี่มือแตงโมงามครับพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง เดี๋ยวมาอัปเดตตอนแล้วให้เบิ่งอีกครับ ครับพี่น้อง ตัดปักโมกะนั่นแหละครับแต่ว่ายังไม่แล้วนะครับพี่น้องเพราะบางต้นมันยังน้อยยังไม่ยาวครับเล่จงไว้กันเดี๋ยวสิไปเลี่ยมทีหลังครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยเด้อครับอันนี้คือป่าปักอึพี่น้อง ป่าปักอึของยาย อันนี้ก็แตงโมเลยไปกับแตงโมตะโส อันนี้แตงโมของพวกผมครับ ฝั่งพูนข้าม ป่ากล้วยไปนี่ก็ของตาน้อยครับ อากาศผู้เวียงพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมด้วยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมให้ทำคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้เพียงนี้ก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ